โบ๊เบ๊ เราเดินอยู่หน้า บนถนน หน้าโบ๊เบ๊ เดี๋ยวเข้าไปในซอยนี้หน่อย ซอยนี้ก็จะมีเสื้อในกางเกงในขายเยอะมากๆ นี่ ซอยนี้ก็สามารถเดินไปทะลุริมคลองได้ เดี๋ยวเดินไปอีกหน่อยเราจะไปทะลุซอยหน้า อู้เสื้อในเยอะมาก นี่ก็อีกร้านหนึ่ง
อะไรใส่บาด้วย
บริเวณแถวนี้ก็จะเป็นร้านขายส่งนะคะ ร้านขายส่งนะคะ กางเกงในเสื้อใน ข้างหน้าเราตรงนู้น ก็เป็นตึกโบ๊เบ๊ทาวเวอร์ แต่ว่าเดินทะลุตรงนี้ไม่ได้นะคะซอยตัน เดี๋ยวเราจะไปเข้าอีกซอยนึง ไปทางนี้ก็ ไปริมคลองนะคะ
โอ้ แบบนี้ต้องมาทุกวันเนี่ยมีค่าเดินเนี่ย
กางเกง สีดำ
นี่เดี๋ยวฝั่งนี้นะพี่
เราจะเดินไปทางริมคลองนะคะ เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวา เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาเราเลี้ยวขวามาทางนี้ดีกว่า โอ้ตรงนี้มีอาหารขายด้วยนะคะ ก๋วยเตี๋ยวก็มี กางเกงดำ ขากระบอก เสื้อยืด เสื้อดำช่วงนี้ก็ ยังเป็นเทศกาลเสื้อดำอยู่นะคะ เดินมาที่ริมคลองแล้วอู้ขอดูเรือซะหน่อย ว้าวเรือมาพอดีโอ้เรือเทียบท่า เราไปที่ท่าเรือดีกว่า เรือลำนี้ไปประตูน้ำนะคะ มาจากผ่านฟ้า ผ่านฟ้าก็คือวัดสะเกตวัดภูเขาทอง เดินไปชมซะหน่อย เราจะเดินไปที่ ตึกโบเบนะคะ นี่เดินเข้ามาตรงนี้เลี้ยวขวา ซอยเล็กๆตรงนี้ สามารถเดินทะลุตึกโบเบทาวเวอร์ได้ ตอนนี้เรายืนอยู่หน้าตึกโบเบทาวเวอร์นะคะ เราจะเดินเข้าไป ในซอยนี้ก่อน เดินเข้าไปในซอยเพิ่มทรัพย์หนึ่ง เดินเข้ามาในซอยแล้วนะคะ เสื้อดำเสื้อดำเสื้อเชิ้ต กระโปรงผ้าถุง ตอนนี้เวลา 11:30 น.โบเบ ชั้นล่างนะคะ ชั้นหนึ่งตรงนี้เป็นซอยค่ะ ซอยที่อยู่ติดกับตึก โบเบ ซอยนี้ก็มีเสื้อผ้าขายเยอะนะคะ เสื้อเชิ้ตตัวละ100 2ตัว100เสื้อยืดผู้หญิง เราจะเดินลงไปในอุโมงค์นี้ เดินลงไปชั้นล่าง ไปค่ะ เดินตรงไป สุดนั้นก็มีขายของนะคะ เดี๋ยวเราจะเข้าไปทางประตูตรงนี้ ประตูตรงนี้ เขาเรียกว่า ซอยอะไรนะ เดี๋ยวเดินไปดูชื่อซอยก่อน
ชั้นสองค่ะ
เข้ามาทางซอยลัดก็จะเป็นโบเบ ซอย8ซอย8เสื้อดำ เยอะมาก เราเดินเข้าไปในซอย8นี้ก่อนดีค่ะ โบเบซอย8เสื้อดำผ้าถุงสำเร็จ โบเบซอย9เดินตรงไปก่อน เดินซอยนี้ก่อนเสื้อผ้าเยอะ เดินดูเสื้อผ้าสินค้านะคะ แต่ถ้าจะมาเดินอีกครั้งหนึ่ง หาร้านไม่เจอนะคะ ถ้าจะซื้อเสื้อผ้า เจอร้านไหนแล้วก็ซื้อเลย แอดมาหลายครั้งแล้ว กลับมาหาร้านเดิมก็หาไม่เจอ โบเบซอย 12 เดินตรงไป ช่วงนี้เสื้อสีดำก็มีทุกร้านนะคะ ร้านนี้เสื้อยืด มีเยอะมาก ถูกใจร้านไหนก็ซื้อร้านนั้น ร้านกางเกงยีน วันนี้คนน้อย คนน้อยมาก วันนี้ไม่เห็นผู้คนมาจับจ่ายใช้สอย เดินตรงไปอีกหน่อย ตรงนี้เป็นเสื้อหนาวนะคะ เสื้อแจ็คเก็ต โบเบ้ซอย 3ร้านกุ๊กไก่ขายกางเกงสีดำ เดินตรงไปเจอเซเว่น เลี้ยวขวาบริเวณตรงนี้ ทางออกศูนย์การค้า ซอย 1 เลี้ยวขวา บันไดทางขึ้น เราจะเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาดี เลี้ยวขวาดีกว่า เลี้ยวขวา ชั้น 2 โบเบทาวเวอร์ชั้น 2 ซอย2เราเลี้ยวไปซอยนี้ดีกว่า ซอย2ซอย7ซอย7พูดผิด ชั้น2ซอย7เดินตรงไปเรื่อยๆเดินตามทาง ซอย6ชั้น2ซอย6ก็จะมีกระโปรงขาย เยอะมากนะคะ กระโปรงชุดนักเรียนนักศึกษา กระโปรงพรีส โอ้มีหลายไซส์นะคะมีทั้งสั้นและยาว เราเดินตรงไปอีกหน่อยดีกว่า ตรงนี้ก็จะมีเสื้อใน กางเกงยีน โบเบซอย9ซอย9เสื้อยืดสีดำ เดินตรงไป ซอย9แล้วซอย11แต่เราจะขึ้นบันไดเลื่อนตรง ซอย11ชั้น3บริเวณชั้น3เลี้ยวขวาที่ชั้น3เดินตรงไป ชั้น3ซอย7ชั้น3ซอย7ชั้น3ซอย7เสื้อผ้าสีสันก็มีนะคะยังขายอยู่เสื้อดำ เสื้อดำ ชุดสวย ชั้น3โบเบ ทาวเวอร์ เดินตรงไป เป็นซอย1โบเบ ทาวเวอร์ ชั้น3ซอย1เลี้ยวขวา เป็น ทางออก